สวัสดีครับ คลิปนี้มาดึกอีกแล้วครับ 8 พฤศจิกายน 2564 ครับ พรุ่งนี้ 9 พฤศจิกายนนะครับ มีการโอนเงินชาวนา โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดหนึ่งผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลาคม จะมีเงินเข้าบัญชีธนาคารธกสของท่านนะครับ การตรวจผลโอนเงินนะครับ จะมีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนี้ครับ ที่คำอธิบายใต้คลิป และก็ที่คอมเมนต์แรกก็ได้นะครับ เวลากดเข้าไปแล้ว ก็จะตรวจได้นะครับ ก็ให้พิมพ์เลขประชาชน 13 หลักเข้าไปนะครับ พอพิมพ์เลขประชาชน 13 หลักเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมที่มีตัวหนังสือคำว่าเลขประจำตัวประชาชนนี้จะมีสี่เหลี่ยมขาวๆอยู่ก็กดให้เป็นกระพริบกระพริบแล้วพิมพ์เลขประชาชน 13 หลัก แล้วก็กดค้นหานะครับ สำหรับคำอธิบายครับ ตอนนี้ยังเป็นข้อมูลเดิมอยู่นะครับ ตอนนี้ใครกดเข้าไปตรวจตอนนี้จะยังเป็นข้อมูลเดิมอยู่ ข้อมูลจะเปลี่ยนเป็นข้อมูลปี 2564/65 ก็ต่อเมื่อ เงินโอนสำเร็จแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในงวดหนึ่งคือระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลานะครับ 64 พรุ่งนี้สายๆลองกดตรวจผลดูครับ ถ้าใครโอนเงินผลการโอนเงินสำเร็จแล้วก็จะขึ้นชื่อโครงการ ขึ้นวันที่โอน สาขาที่โอนสถานะก็จะบอกว่าโอนสำเร็จ แบบนั้นเงินเข้าบัญชีแล้วนะครับ แต่ช่วงนี้ใครไปกดดูก่อนก็จะไม่มีอะไรเพราะมีแต่ข้อมูลเดิมนะครับ เราอธิบายให้ทราบว่าเงินเข้าก่อน ข้อมูลจะเปลี่ยนเป็นปี 6465 ทันทีนะครับ ตอนนี้ยังเป็นปีเก่าอยู่นะครับ เพราะนั้นพรุ่งนี้สายๆลองกดตรวจผลนะครับ แนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปนะครับสำหรับวิธีตรวจสำหรับ กดตรวจนะครับสำหรับคลิปนี้อธิบายไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้รับเงินโดยทั่วหน้าครับสำหรับผู้ที่อยู่งวดหนึ่งเกี่ยวข้าวก่อน 15 ตุลาพรุ่งนี้ 9 พฤศจิกาโอนครับ สวัสดีครับ